สวัสดีครับ ชาว TECH ADOPT ครับ พบกับผมพัฒนันนะครับสำหรับคลิปนี้เรามาคุยกัน ในหัวข้อที่จริงๆก็อยากจะพูดกับพวกเรามานานนะอยากจะรู้ว่าพวกเราเนี่ยคิดยังไงด้วยนะครับ หัวข้อที่ว่าก็คือเป็น System Engineer สาย Microsoft จะเริ่มต้นยังไงดี ในเมื่อตอนนี้มันคือปี 2023 หรือว่ามันสายไปแล้วหรือเปล่าที่จะกระโดดเข้ามาเป็น System Engineer สาย Microsoft อันนี้ผมว่าน่าจะโดนใจใครหลายคนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ผมคิดว่าหัวข้อนี้ผมอยากจะคุยอยากจะเอามา discuss กับพวกเรานะครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆที่อยู่ในช่อง TECH ADOPT เนี่ย พวกเราทำงานสาย Support สาย Engineer สายแรงต่างบ้าง ผมรู้แหละว่าพวกเราต้องได้แตะ Windows Server กันอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ หรือเราไม่ได้แตะกันเลย หรือพวกเราทำงานกันสายไหน discuss กันหน่อยครับ เพื่อจะให้เนื้อหาสาระของเราเองเนี่ย มันจะได้แบบมี participate ก็คือมีการมีส่วนร่วมในการมาบอกกล่าวผมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ผมอาจจะเอามุมนึงมาเล่า แต่น้องๆอาจจะอีกมุมหนึ่งแต่อย่าลืมนะว่าหัวข้อนี้ที่เราคุยกันเนี่ย เรากำลังคุยกันว่าเอาแล้วถ้าเป็น System Engineer ของ Microsoft มันยังโอเคอยู่ไหมนะครับ นี่แหละเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาฝากพวกเรากด subscribe ช่อง TECH ADOPT ตรงนี้และกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะครับ มีเนื้อหาใหม่ๆ ปุ๊บเด้งปั๊บรู้นะเอาข้อมูลเอาความรู้ไปใช้นะครับ แล้วก็ถ้ากดจอยแล้วสนับสนุนช่อง TECH ADOPT ยิ่งดีครับ เราจะได้มีพลังกำลังใจในการที่จะยิ่ง develop พัฒนาช่องของเราให้มันมีเนื้อหาที่ดีขึ้นดีขึ้นนะครับ หรือเนื้อหาที่หลากหลายขึ้นกันต่อไป ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามากด subscribe อยู่แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาจอยช่อง TECH ADOPT ตอนนี้เรามี join member เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณนะครับ พวกเราทุกคนที่ให้ความสนใจให้การสนับสนุนและรักกันติดตามกันนะครับ ขอให้แบ่งปันความรู้ดีๆนี้กับคนอื่นด้วยนะครับ ผมเองก็เอาความรู้ที่แบ่งปันได้มาไว้ตรงนี้นะ เรามาคุยกันต่อนะครับถ้างั้น ผมอยากจะคุยกับพวกเราอย่างนี้ครับคำถามก็คือตอนนี้นะ generation ของคน IT เนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะมีหลาย generation นะครับ generation ที่1นะครับก็คือคนที่อยู่ในยุค รุ่นผมนี่แหละ กับรุ่นก่อนผมขึ้นไปด้วย นะครับ รุ่นผมรุ่นก่อนผมทำไมถึงพูดอย่างนั้น คือรุ่นของเราเนี่ยนะครับ รุ่นของผมเองเนี่ย มันคือ Windows Server 2003โทษทีนะ <coughs> รุ่นของผมคือ รุ่น ยุค Windows Server 2003 ยุคนั้นเนี่ย พวกเราก็ไปร่ำไปเรียน สอบ Certify นะครับ ยุคนั้นมันจะมี Certify ของ Microsoft นะครับ ถ้าสอบ Certify ตัวใดตัวหนึ่งผ่าน มันจะเรียกว่า MCP ใช่ไหม Microsoft Certified Professional ถ้าคุณสอบ Microsoft Certify อีกอันนึงที่สูงกว่าก็คือสอบหลายตัวกว่าแหละ คือ MCSE Microsoft Certified System Engineer นะครับ มี Microsoft Certified System Admin MS MC นะครับ SA มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดก็อย่าถือสาผมแล้วกัน แต่ประมาณนี้แหละ MCSA MCSE MCSA นะครับ ได้1 Certify ก็เป็น MCP ถ้าคุณเป็น MCP ของ Windows 7 MCP ของ Windows XP สมัยก่อน MCP ของ Windows Server 2003 อะไรพวกนี้ก็ว่ากันไป ยังจะมี Certify อีก Microsoft Certified Technology Specialist ของ Exchange บ้าง SQL บ้าง เนื้อหาต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็คือเป็นเนื้อหาสมัยก่อน ว่าด้วยระบบการเรียนการสอน คอร์สของ Microsoft ที่เขาขายกันแล้ว ก็ให้พวกเราคน IT ไปเรียนกันถูกไหมครับ สมัยนี้ถามว่ามีไหมคงมีแหละ แต่ผมเองเนี่ยก็ต้องบอกพวกเราว่าไม่ได้ตามเรื่องการ training แบบนั้น มานานโคตรๆนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการไปเรียนเนื้อหาในคอร์สออนไลน์อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเหมาะกับ ตอนแรกที่ศึกษาผลิตภัณฑ์ แต่พอเราทำงานจริงๆมันไม่สามารถเอามาใช้งานได้ 100% มันคนละเรื่อง คือในนั้นเนี่ยคือแบบฝึกหัดให้ทำตามหรือเข้าใจหรือหลักการ ผมว่าเป็นการได้ความรู้เหมือนกัน เราได้หลักการ แต่พอมาอยู่หน้างานจริงๆมันไม่ใช่นะ มันคนละเรื่องกันเลย นะครับ เพราะฉะนั้นก็มียุคหนึ่งเลยนะครับ ก็เคยไปสอบจนกระทั่งได้ MCSE แต่ก็ ถามว่ามันมีความหมายไหม ผมยังให้เครดิตน้อยกว่ากับการที่ ผมเองเนี่ยได้กรำงานก็คือได้ทำงานลงมือปฏิบัติ งานจริงๆนะครับ ถามคำถามคือ ในยุคนี้ กับการที่เพื่อนๆนะครับ แบบที่หนึ่งเลยนะครับ เคยสนใจด้านอื่นอยู่จะมาสนใจการเป็น Microsoft System Engineer ยังโอเคอยู่ไหม กับอีกด้านหนึ่งคือน้องๆนี่ จบใหม่ นะครับหรือจบมาได้ 2-3 ปี เริ่มทำงานได้ 2-3 ปี มาสนใจ Microsoft Windows Server Microsoft System Infrastructure นะครับหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆของ Microsoft ถามว่ายังโอเคไหมพี่รัก พี่พัฒนานโอเคไหมครับ อาจารย์ก็ได้ ผมก็จะตอบว่า โอเคครับ พวกเรา โอเคมากด้วยนะครับ เรียนอย่างนี้ครับ Microsoft เองเนี่ย คือผลิตภัณฑ์ที่องค์กร Commercial ทั้งหลาย ก็คือ Business ทั้งหลายนี่นะ มีการใช้งาน ผมกล้าการันตีเลย ณ ตอนนี้คือปี 2566 เดือนมีนาคม หรือปี 2023 คริสต์ศักราชใช่ไหมครับ เดือนมีนาคม ถามว่า Microsoft Windows Server Skill และก็ Microsoft Windows Server Advanced Skill ยังเจ๋งอยู่ไหมถ้าคุณเก่งมัน เจ๋งดีนะครับ ดี คุณสามารถกระโดดเข้ามาเริ่มเรียนรู้อย่างจริงจังเข้าใจนะครับ เพื่อพัฒนาตัวเองแล้วทำงานในความเชี่ยวชาญและชำนาญนี้ได้เลย คุณยังมีโอกาสนะครับ คุณก็เป็นคนที่ทำงานได้ ยังมีความต้องการอยู่มากมายอักโขมหาศาลนะครับ แล้วเริ่มต้นอย่างไรนะ แล้วเริ่มต้นอย่างไรนะครับ ก่อนที่จะผมพูดถึงเริ่มต้นอย่างไร ผมให้พวกเราดูตรงนี้ก่อนครับนะปัจจุบันเนี่ยคือ Windows Server 2022 <coughs> ก็ดีนะ Windows Server 2022 เนี่ย ถ้าเรามาดูตรงนี้ครับ Windows Server 2022 Windows Server 2019 Windows Server 2016 Windows Server 2012 R2 ก่อนหน้านี้ก็คือมี Windows Server 2012 Windows Server 2008 Windows Server 2003 2008 2008 R2 2008 2003 2003 R2 2003 ด้วย เขาออกไปเพราะอะไรฮะ เพราะมัน end of support มันไม่มี support ถามว่าในเชิงการใช้งานทุกวันนี้ มีองค์กรไหนใช้ Windows Server 2008 อยู่ไหม มีนะฮะ มีนะครับ แต่การที่ใช้ Windows Server 2008 มันควรจะเปลี่ยนไหม คำตอบจากใจเลยก็คือควรจะเปลี่ยน ควรจะซื้อและอัปเกรดเป็น Windows Server เวอร์ชันใหม่ๆ ที่ยังมี support อยู่ คำว่ามี support หมายความว่ามีพวก patch อัปเดต มี security อัปเดต มี vulnerability fix ต่างๆ ที่เมื่อไหร่ก็ตามมันมีช่องโหว่ Microsoft ยังดูแลอยู่ แต่ถ้า Windows เวอร์ชันเก่าๆแล้วมันไม่มีไง ซึ่งมันก็จะทำให้องค์กรเรามีจุดอ่อน มีช่องโหว่ถูกไหมครับ เราก็ควรจะอัปเกรดไปเป็น Windows Server เวอร์ชันล่าสุด ที่ผมให้ดูตรงนี้คือคุณจะเห็นใช่ไหมครับว่า Microsoft เองเนี่ย Windows Server 2012 ถึง 2016 2022 2019 2022 เนี่ย มันก็ยังมีให้ใช้งานอยู่ แต่ปัจจุบันคุณซื้อปุ๊บ คุณอาจจะได้เป็น Windows Server 2022 แต่พอซื้อปุ๊บ สิ่งที่คุณจะได้ก็คือคุณมีสิทธิ์ดาวน์โหลด Windows Server 2019 มาใช้ พร้อม license แท้ Windows 2016 แท้นะครับ มีการใช้งานอยู่ เนี่ย อันนี้ให้ข้อมูลตรงนี้ก่อน ใน Ecosystem ของ Microsoft Windows Server นั้น ความรู้และสิ่งที่คุณจะต้องไปเสริมความรู้ของคุณก็คือ 1. คุณจะต้องเป็นคนที่เข้าใจเรื่อง Microsoft Active Directory เป็นอย่างดีครับ ถ้าคุณจะเป็น Microsoft System Engineer หัวใจของ Windows Server ก็คือนะครับ จริงๆ เขาเรียกว่า Microsoft Advanced Infrastructure หัวใจของมันในระบบนี้ก็คือ Active Directory ครับ และ Active Directory นอกจากจะเป็นศูนย์กลางของ Microsoft Solution แล้วเนี่ย มันก็ยังเป็นศูนย์กลางในการ integrated กับระบบอื่นๆ เพราะทุกๆ องค์กรจำเป็นจะต้องมีการจัดการทรัพยากร ทรัพยากรที่สำคัญที่ Microsoft Active Directory จัดการได้ดี ได้เจ๋ง ได้เก่ง ได้สะดวก ได้สุดยอดก็คือการจัดการ User ไง Single Identity อยู่ไหม องค์กรไหนก็ตามมี User 2-3 User รหัสผ่านเดียวกันแต่เป็นคนละระบบดีไหม ไม่ดีไง มันก็ต้องเป็นบริการที่เป็น Active Directory ซึ่งแน่นอนว่าจัดการ User ได้เป็นแสนๆ เป็นหมื่นๆ นะครับ องค์กรคุณมีหลักพันเนี่ยขี้ปะติวมาก ในการที่จะ handle ในการที่จะจัดการ ถูกไหมครับ ต่อมาคุณเข้าใจเรื่องการจัดการ user user มันมีเรื่อง password user มันมีเรื่อง profile มันมีเรื่องนั่นนู่นนี่ login ต่างๆ ถูกไหมครับ คุณเข้าใจตรงนั้นดีแล้ว คุณเข้าใจเรื่องอะไร จัดการ user user มันมีหลายแผนกอะก็ต้องแบ่ง org chart แบ่ง organization unit อันนี้พวกนี้ user คุณเข้าใจว่า user เนี่ย เวลาจะใช้งานคอมพิวเตอร์ องค์กรน้อยนักนะที่องค์กรแต่ละองค์กรเนี่ย ไม่ใช้ Windows อะ น้อยมาก แต่มีไหมมีนะ แต่น้อย ก็ต้องไปลงทุนเรื่องการทำ R&D ทำ Research การใช้ Linux Client อะไรพวกนี้ว่านไป แต่องค์กรที่เขาทำมาหากิน ที่เขา ต้องการ productivity จากคนทำงานเนี่ย โดยไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมาย ใช้ Windows Client นะครับ ซึ่งแน่นอนถามว่าเกี่ยวข้องกับเราไหม Client เนี่ยเราต้องดีไซน์ไงในฐานะเราเป็น Engineer ใช่ไหม ในฐานะเราดู Microsoft Solution เนี่ย Client ที่จะต้องมาเกี่ยวข้องกับ Active Directory Windows นั้นก็ต้องเป็น Windows Edition ที่เป็น Professional เป็นต้นมา จะสังเกตไหมว่า พอเราเข้าใจเรื่อง Active Directory ปุ๊บ มันกลายเป็นว่าเราต้องเข้าใจว่า Client ที่จะมาจอย Active Directory เนี่ยก็คือองค์กร Commercial บริษัทธุรกิจห้างร้านต่างๆ ถ้าใช้ Windows Client เนี่ย จริงๆ คุณซื้อ Microsoft Windows ที่มันติดเครื่องมาอาจจะเป็น Windows Home Windows อะไรอย่างเงี้ยใช้ได้ไหมทำงานได้ สะดวกไหมไม่สะดวก จัดการง่ายไหมไม่ง่าย แต่ถ้าคุณเป็นองค์กรมีคอมพิวเตอร์ 50-60 เครื่อง คุณลองไปจัดการ 50 เครื่อง แต่ละเครื่องที่มันจัดการจากส่วนกลางไม่ได้สิ โคตรเหนื่อยเลยล่ะ ถูกไหมครับ คุณก็ต้องมี tool ที่เก่ง เพราะฉะนั้น Active Directory เมื่อกี้พูดถึงเรื่องการจัดการอะไร User ไง ตอนนี้จะพูดถึงว่าถ้าคุณจะจัดการคอมพิวเตอร์ที่ในองค์กรของคุณ 50 เครื่อง 100 เครื่อง 1,000 เครื่อง 10,000 เครื่อง สมมติได้อย่างง่ายดายโดยใช้แค่คนคนเดียว คุณก็ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ก็คือ Active Directory สามารถทำงานกับ Windows 10 Professional 11 Professional ไม่พูดถึงต่ำกว่านี้นะ 10 Professional 11 Professional โดยการ Join Domain ถ้าคุณใช้ Windows 11 Home หมดสิทธิ์ เพราะฉะนั้นในไงความรู้ของคุณ คุณเป็น System Engineer Microsoft เวลาองค์กรเราจะใช้ Windows ที่จะถูก control โดย Domain Controller หรือ Active Directory คุณก็ต้องซื้อเป็น Professional Edition อย่างน้อย ซึ่งโดยแน่นอนไม่ใช่อย่างน้อยละกับการที่จะใช้ Enterprise Windows 11 Enterprise ได้ มันไม่ใช่องค์กรแต่ละองค์กรมันจะซื้อมาใช้ได้ ทุกๆ องค์กรก็ใช้ Professional หมดนั่นแหละ โดย nature มันอ่ะ คุณจะเข้าใจว่า Client ก็ต้องมี Windows 11 Pro มี Client ก็ต้องจอยเข้ามา สามารถจัดการส่งนโยบายความปลอดภัยต่างๆ ไปยัง Client ได้ ส่งนโยบาย Security ต่างๆ ไป control คอมพิวเตอร์ได้ ไปจัดการคอมพิวเตอร์ต่างๆ ด้วยคำสั่งเดียว policy เดียวทำได้ง่ายๆ ถ้าคุณมีคอมพิวเตอร์กระจายอยู่ทั่วโลกนะครับ คุณก็สามารถใช้ Domain Controller Active Directory Service เนี่ย ผ่าน Group Policy จัดการได้ ณ ปัจจุบันนี้องค์กรร้อยละ 90% ถามว่าเอามาจากไหน คิดเอง ผมไปเจอลูกค้านะครับร้อยละ 100ใช้ Windows Server ใช้ Active Directory องค์กรขนาดใหญ่ๆ มีคอมพิวเตอร์ที่ดูแลข้างในองค์กรเนี่ยเป็น100เครื่อง 200 เครื่อง1,000เครื่อง 800 เครื่อง 400 เครื่องมีหมดแหละที่เจอเนี่ย Domain Controller Windows Server ทั้งนั้น ส่วนจะเป็น Windows Server 2016 2012 มีอยู่ไหม มี ผมได้ไป migration ให้ไหม มีเยอะครับ ตั้งแต่ 2008 จริงๆ ตั้งแต่ 2003 ยังมีเลยนะ ที่เคยทำคลิปให้ดูอะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็น Engineer ของ Windows Server ของ Microsoft System ยังดีไหม ดี เริ่มต้นจากไหน เริ่มต้นโดยการที่คุณเข้าใจ Windows Server Windows Server ที่มันจะทำ Domain Controller ได้เนี่ย มันก็มี Edition นะครับ เนี่ยเรามาดู Windows Server 2022 เนี่ย Windows Server 2022 มันก็มี Edition ของมันนะ มันไม่ใช่ว่า เนี่ยมีไหมมี Edition ไหมเออนะ อันนี้ไม่มีฮะ เมื่อกี้เห็นอยู่เลยนะ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งเออ ก็ไม่เป็นไร Windows Server มี Edition อย่างเช่น Windows Server 2022 Web Edition Windows Server 2022 Standard Edition Enterprise Edition เออ รู้สึกว่า Enterprise ไม่มีละ เป็น Data Center Edition มันก็มีความแตกต่างกันนะครับ มันมีความแตกต่างกันในแง่ของความสามารถในการที่จะ อย่างเช่น รองรับ Memory ที่แตกต่างกัน มีฟีเจอร์ที่ทำ cluster ได้ทำ cluster ไม่ได้ หรือมีฟีเจอร์อื่นๆที่ plug in Azure ได้ดีกว่า ได้ฟีเจอร์มากกว่า หรืออะไรพวกนี้อาจจะมีนะครับ ซึ่งรายละเอียดปลีกย่อยพวกนี้ผมไม่ได้ลงเพื่อที่จะเปรียบเทียบอะไรขนาดนั้น แต่กำลังสื่อว่าการที่เราเริ่มต้นจาก Windows Server เลือกใช้ดีไซน์ เราจะเข้าใจว่า Windows Server มันก็มี Edition ที่มีความสามารถในแง่ฟีเจอร์ต่างกัน ก็คุณก็ไปดู คุณก็ไปเรียนรู้ให้เข้าใจ คุณจะได้เลือกใช้อย่างเหมาะสม ในกรณีที่คุณเอาดีไซน์ให้เป็น Azure เออโทษที อะไรนะ Microsoft Hyper-V คุณจะทำยังไง เห็นไหมครับ ถ้าคุณเป็น Microsoft Engineer นอกจาก Active Directory ซึ่งเป็น Core Infrastructure แล้วนะครับ Core หรือตัวแม่ที่จะทำเรื่อง Virtualization ก็ยังมี Azure ไม่ใช่ Azure ดิ Hyper-V ก็ต้องมี Hyper-V คำถามคือถ้าคุณโดดเข้ามาเรียนรู้อย่างเป็นระบบนะครับ คุณยังไม่ต้องไปเรื่องของ Virtualization ก็ได้ คุณเข้าใจเรื่อง Windows Server คุณเข้าใจว่า Windows Server เอามาทำ file share ทำอย่างไร และ Integrated กับ Microsoft Active Directory ทำยังไง เขาทำกันอย่างไร deploy กันอย่างไร โดย Total Solution เมื่อไปยุ่งกับ User เมื่อไปยุ่งกับคอมพิวเตอร์ต้องทำยังไง ถ้า User จะล็อกอินเข้ามาได้สคริปต์ policy จะต้องเป็นยังไง User จะต้องมี policy อะไรบ้าง คุณต้องการ audit อะไรบ้าง ทำยังไง คุณจะจัดการคอมพิวเตอร์ คุณต้องทำอย่างไร ผ่าน policy ผ่านอะไรพวกนี้นะครับ เป็นต้น ถ้าคุณเข้าใจหลักการนี้ มันยังต่อยอดได้อีกอย่างเช่น ถ้าคุณมี Database SQL Server ถ้าคุณจะใช้ Security Mode ที่มันเป็น Windows Authenticate Windows Integrated Security ที่เป็น Integrated Security ใช่ไหมครับ ที่มันใช้ AD เข้ามา คุณเข้าใจเรื่องการ Single Sign On คุณเข้าใจเรื่องในอนาคตถ้าเอา Exchange เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ คุณเข้าใจเรื่องในอนาคตถ้าคุณเอา Azure Active Directory Sync กับ Azure ที่อยู่ข้างล่าง เห็นไหม skill ที่คุณกระโดดเข้ามาเรียนรู้แล้วคุณเก่งขึ้น และคุณมีความรู้ที่เยอะขึ้นนะครับ อัปเดตความรู้หน่อยนิดนึงนะครับ จะสังเกตว่า Microsoft เนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องนี้ เมื่อกี้อยู่ไหนล่ะ เนี่ย Microsoft เนี่ยในอนาคตต่อปัจจุบันเนี่ย Windows Server 2022 เนี่ยนะครับเขาเรียกว่า roadmap ของ Microsoft นี่เขาจะไปแบบนี้เนี่ย เห็นไหมครับ On premise เนี่ย On premise Hybrid แล้วก็ Azure Best Cloud for Windows Server เห็นไหมเนี่ย Microsoft เขาจะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยตอนนี้ และเจ้าอื่นก็เป็นอย่างนั้น เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือ On premise ก็คือมีเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ใน site ของเราเนี่ยยังเป็นจะต้องมี ก็คืออยู่ที่ local ของลูกค้า แต่ละองค์กรเนี่ยก็ต้องมี ในขณะเดียวกันสามารถที่จะ extend ผสานกันโดยใช้ Azure ก็ได้ อย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่า Hybrid ใช่ไหม อย่างบางองค์กรก็มีประสบการณ์แล้ว ถ้าไม่ได้ใช้ Windows Server คุณอาจจะใช้อย่างเช่นบริการที่เป็นอีเมลนะครับ ข้างล่างคุณอาจจะใช้ Microsoft Exchange Server On Premise อยู่ ถูกไหมครับ แต่บางบริการคุณอาจจะซื้อ Microsoft Office 365 แล้วมี tenant อยู่บนข้างบน มี tenant อยู่ข้างบนนะครับ และในขณะเดียวกันคุณไม่ต้องการที่จะใช้ Cloud Mode User คุณก็ทำการ Sync User Active Directory จากข้างล่างนี่แหละ ขึ้นไปข้างบน ทั้ง User และ Password แทนที่คุณจะมีระบบ Password หลากหลายที่ทั้ง Azure บน Cloud และก็ข้างล่าง แบบแยกกัน คุณก็ไม่ทำอย่างนั้น คุณก็ Integrated Sync ขึ้นไป User เดิม Password เดิม ใช้งานได้ มันก็ทำให้การจัดการมันง่ายขึ้น มันไม่ complicate มันไม่ซับซ้อนละ เนี่ยเป็นต้น อันนี้มันก็เกิดจากความรู้ที่มีเกี่ยวข้องกับ Microsoft นะครับ แน่นอนว่าคุณไม่ตกขบวนแน่นอน เข้าใจไหม ตอนนี้นะครับ คุณสามารถปูพื้นเกี่ยวกับ Windows Server ปูพื้นเกี่ยวกับ Active Directory Domain Controller เกี่ยวกับ Design เกี่ยวกับ Troubleshooting เกี่ยวกับ File Share นะครับ เกี่ยวกับเอาเซิร์ฟเวอร์มาทำ Exchange Server เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์มาทำ Database Server เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์นะ เอามาทำเป็น Hyper V นะครับ หรือคุณจะเก่งถึงขั้นทำอะไรนะ ทำ Azure นะครับทำ HCI ของฝั่งนี้แทน Microsoft อะไรพวกนี้ก็ยังไปได้ครับนะครับ เพราะงั้นแม้ตอนนี้เป็นปีของนะครับ เป็นปีของ Windows เป็นปีของที่เขาพูดถึงเรื่อง Cloud เทคโนโลยีมันไปไกลขนาดนั้นแล้ว แต่ทักษะที่เกี่ยวข้องกับ System พวกนี้ มันยังไม่ได้เอาเลย แล้วมันก็ยังเป็น core ในที่นี้คือเป็นแกนหลักสำคัญของการจัดการระบบต่างๆ ที่เกิดขึ้นมากมายพวกนั้นได้ เพราะงั้นกระโดดเข้ามาเรียนทักษะพวกนี้นะครับ จากช่อง TECH ADOPT หรือจากแหล่งอื่นก็ได้ คุณยังสามารถเข้ามาเรียนรู้และพัฒนาตัวเองในเชิง Microsoft Engineer System Engineer ได้เลยนะครับ ก็ต้องบอกพวกเราอย่างนั้นนะ คลิปนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อว่า เฮ้ย คุณยังสามารถนะครับเป็น Microsoft System Engineer ไม่ต้องสอบ cert ก็ได้ แต่คุณเข้าใจ Active Directory คุณเข้าใจการ Troubleshooting จัดการ Manageability Administration Active Directory Windows Server อะไรต่างๆ เนี่ย ยังเป็นทักษะที่พัฒนาตัวเองได้นะครับ ไม่ตกงานอย่างแน่นอนนะ ไม่ตกงานอย่างแน่นอนนะครับ คุณยังคงเริ่มต้นได้เลยนะครับ ให้ตัวเองเก่งนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องถอยไปเป็น Windows Server 2016 มันตอนนี้มันเป็น Windows Server 2022 ในยุคของคุณคุณก็เริ่มต้นจาก 2022 ก็ได้ แล้วคุณก็ backward กลับไป 2019 backward กลับไป 2016 ก็ว่านไป ถ้าคุณเข้าใจหลักการมันดี คุณจะรู้เลยว่า อ๋อ มันเชื่อมโยงกันนี่ว่า ถ้าคุณเก่งเข้าใจหลักการและ principle ของ Microsoft System อย่างดี คุณจะต่อยอดอะไรได้อีกเยอะ แล้วยิ่งคุณเก่ง ต่อให้มันมี Windows Server 2029 2030 ผมบอกเลย มันจะไม่ถูก change design Core Service ของ Windows Server System หรอกนะ เชื่อพี่ มีประสบการณ์ตั้งแต่ Windows Server 2000 จริง ๆ Windows NT 4 กับทุกวันนี้เนี่ย โอเค มันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะ แต่เชื่อไหมว่าหลักการแกนสำคัญมันยังเหมือนเดิมเลยนะครับ ใครจะกระโดดมาสายนี้ พี่ก็ยังเชียร์นะครับ พี่ก็ยังเชียร์ นะครับ ถ้าใครจะไปสาย Linux ก็ไปสาย Linux นะครับ อันนั้นก็มีคุณค่าของสายนั้นเหมือนกัน แน่นอนว่าผมเองทำมาหากินเนี่ย Linux ผมก็เจอบ่อยๆ ก็ได้ทำ implement บ่อยๆ เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ได้เก่งทุก Linux แต่ทำงานได้แน่นอนนะครับ แต่วันนี้เราคุยเรื่องเกี่ยวกับสาย Microsoft นะครับ พวกเราน่าจะกระจ่างนะครับ ถ้ามีคำถามก็สามารถถามใต้คลิปได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืม มาจอยมาสนับสนุนช่อง TECH ADOPT นะ พี่จะได้มีพลังมีกำลังใจเนี่ยในการทำงานเอาความรู้ดีๆมาฝากนะประสบการณ์ล้วนๆนะครับ โอเคครับ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ